วันนี้จะทำป่นเห็ด แจ่วเห็ดดีกว่าแจ่วเห็ดไอแชมปิญองสองแพ็คเลยนะ ใส่กระเทียมใส่พริกใหญ่ พริกไทยพริกอินเดีย <laughs> สารพัดใส่แล้วมีกระเทียมมีหอมแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบ เข้าเตาอบเสร็จแล้วแล้วก็นี่เห็ดแชมปิญองนะ แชมปิญอง เห็ดแชมปิญองเราสองแพ็คเลย ก็ทำเป็นแจ่วเห็ดแล้วกันวันนี้ เดี๋ยวทำออกมาแล้วจะมากินให้ดูนะว่ามันอร่อยบอแซ่บหลายบอคิดฮอดบ้าน คิดฮอดแจ่วคิดฮอดป่นโอเค เสร็จแล้วจ้า Yeah, it's done. This my spicy uh, spicy champignon mushroom you know like uh, salad spicy or we call uh, แจ่วเห็ด or we call ยำเห็ด Yeah. อันนี้ก็เรียกได้หลายอย่างเนาะวันนี้เราก็เราจะว่าแจ่วเห็ดก็ได้แต่ว่าเราเหมือนเป็นยำค่ะ เป็นยำโอ้ยพูดแล้วน้ำลายแตกน้ำลายสอ อันนี้เอาเข้าไปอบในเตาอบแล้วนะคะ Yeah, I roast I roasted everything, uh, champignon, chili, small chili, big chili, and onion, red onion and garlic, roast in the oven about ten minutes or fifteen minutes, up to up to your uh, put the fire, high fire or low fire. Okay, I will try this to show you. And then I put the soy sauce and and the lemon lemon juice, a little bit brown sugar ค่ะแล้วก็นี่แหละตามนี่แหละก็ใส่ไม่มีอะไรใส่ใส่ไอ้ซีอิ๊วขาวอืม mushroom soy sauce and lemon juice แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็เอ่อน้ำตาล น้ำตาลไอ้ทรายแดง น้ำตาลแดงอะน้ำตาลอะไรวะ ลืมชื่อเรียกก็ไม่ถูกบัดนี้สิเว้าก็บ่ถูกเลยเด้บัดนี้ อืม มามามาทำไมถึงทำตอนใหญ่วะตีทำตอนใหญ่เพื่อให้มันย่ำได้ย่ำนะคะได้ย่ำมันจะได้อร่อย มันจะได้ texture นะคะ about การย่ำโอเค I will try to show your for you everybody. จะสี่โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย เพิ่งจะเสร็จงานนี้นะคะ จะกินยำเห็ดหรือว่าแจ่วเห็ดของเราเนี่ยนะคะ I will try to show you for everyone. Come enjoy with me. And then I have chicken roast with potato. วันนี้เราทำอะไรก็อร่อยไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหทำอะไรแบบสะใจมากคืออร่อยมาก So yummy. อือหืออือหือสุดยอดจริง เมื่อเช้าทำไอ้ข้าวจี่ปาเต้ แต่ ไม่ได้ถ่ายไว้นึกว่ามันจะไม่อร่อย คือทำมั่วๆตามสไตล์ของเรา แล้วก็ มันก็อร่อยอ่ะ ทำออกมาอร่อย เลยจะทำคอนเทนต์ให้ ให้ดูว่าทำแบบไหนมันอร่อยมากข้าวจี่ปาเต้ แบบของฝรั่งเศส สไตล์ฝรั่งเศสโอ้อร่อยมาก อร่อยจริงๆลองยำดูนะเห็ดแชมปิญอง เอามาหั่นเป็นชิ้น เห็ดดึงดอกหั่นเป็นสามชิ้น แล้วพริกใหญ่ๆพริกสีเขียวใหญ่ๆอืมพริกแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็พริกบ้านเรา พริกแดงจินดา เอาไปอบในเตาอบ ถ้าบ้านเราของเราไม่มีย่างเนาะ เอาไปย่างเอาได้ หอมมั่งกระเทียมมั่งไปย่าง แต่เราเอาเข้าเตาอบไม่มีเวลา มานั่งย่าง ไม่อยากกินโชว์ให้ดูนิดหน่อย เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ไปซื้อของนิดหน่อย อร่อยมาก อร่อยจริง very yummy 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 spicy little bit spicy อืม The taste is uh, sour, salty, little bit sweet with mushroom and brown sugar. But brown sugar I put half half teaspoon. Super yummy. อร่อยจริงๆกินแล้วไม่อยากออกไปไหนเลย กับไก่ย่างดีกว่า อืม เมื่อเช้าทำข้าวต้มข้าวกล้อง ใส่กับกะหล่ำปี กะหล่ำปีที่นี่มันอร่อยมากข้าวต้มต้มสต๊อกไก่อะ น่องไก่สองน่อง ต้มกับก้าน celery celery ที่นี่ก็หวาน ใส่ หอมหัวใหญ่ น้ำซุปมันจะหวาน ไม่ต้องไปใส่ผงชูรสอะไรเลย แล้วเราก็ใส่เอไอเนี้ยออร์แกนิกไอ white root ไอ white beet อะเร ไว้ไออะไรเรียกไม่ถูก ไอเขาเรียกหัวไชโป๊อะที่มันเป็นหัวขาวๆอะ อืม นั่นแหละ ก็ต้มต้มเอาน้ำมัน น้ำซุปมัน ไม่มีอะไรใส่ ก็บอกแล้วว่าใส่แค่ ไอ้ น้ำซีอิ๊วขาว เผ็ดแล้วก็ อืมเผ็ด ใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว แล้วเข้าไป เสร็จแล้วก็เอาข้าวกล้อง ข้าวกล้องนิลน่ะ มาแช่น้ำสักหน่อยหนึ่ง สักสิบห้านาที แล้วก็ลงต้มด้วยกัน อือซดอร่อยมากกะหล่ำปีที่นี่เขาหัวใหญ่มาก หัวแบบเท่าช้างเข้ามาโอ้ยเผ็ด แล้วมันหวาน เอาผัดกะหล่ำปีใส่ใส่ซีอิ๊วขาวก็อร่อย เอามาแกงก็อร่อย ทำสลัดก็อร่อยสไลด์บางๆ กินกับน้ำสลัดของไอ้ คิว พี ซี พี คิว พี หรือ ซี พี อะ ของญี่ปุ่นอะน้ำสลัดญี่ปุ่น อร่อย อือ อร่อยแบบลืมตาเลย นึกว่าพริกมันจะไม่เผ็ด เผ็ดมาก โอ้ my god it's so spicy mm. This is small chili, the red chili, green chili, Indian chili and Thai chili. I mix together with this one. Woo! And then I put the mint uh, with mint, mint leaf and mint leaves and um, coriander. Sliced coriander and mint leaves like this. So yummy and spicy. Oh, super. อือหือ ต้องไปละสี่โมงละ แค่นี้แหละ กินให้ดูอร่อยจริง เห็ดแชมปิญอง เห็ดอย่างอื่นก็แพง เห็ดบ้านเราอ่ะ เห็ดนางรมหลวง แพงสะบัดข้อ อันนี้มันแพ็คละหก แพ็คละหกดิแลมแพ็คหนึ่งก็ เยอะนะสองร้อยห้าสิบกรัม หรือสามร้อยห้าสิบกรัมไม่รู้เยอะ แต่พอเอาไปอบแล้วมันจะเหลือนิดเดียว ก็ไม่น้อยนิดหรอก ชามเยอะนะนี่ไม่ใช่ชามแบบแกงนะ ชามใส่สลัดนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ชามแกงนะ ชามใส่สลัด โอ้ยอร่อย คือเราไม่ตำให้ละเอียดนะ ทุกสิ่งอย่างเราพริกหรืออะไรกระเทียมหรือหอมแดงเราก็ตำให้มันเป็นโคโลคิเล่อย่างนี้นะ เพื่อที่เราจะได้ย่ำอร่อยอร่อยย่ำอร่อยอร่อยนะคะ โอ้ย texture แบบสุดยอด เขาเรียก เอ้ยยำหอยยำเห็ด ยำเห็ดย่าง เอิ้นบ้านเฮาเนาะ ยำเห็ดย่าง แซ่บอีหลีป่ะ เขาซื้อเห็ดนี่มาทำ ซุปซุปเห็ด แต่เราไม่กินเราไม่ชอบ เห็ดเราก็เลย โอ้ยมันไม่รู้มันจะทำอะไรมันมันหมดแล้วไง มันมันทำแล้วมันมันเหลือไงมันเหลือส่วนมากมันเหลือเราก็จะมาดัดแปลงว่าจะทำอะไรกิน กินไปทั่วไปที่เฮ็ดไปทั่วไปที่มันหนักแซ่บ เฮ็ดแบบมั่วๆเอามันหนักดันแซ่บนะ <laughs> ถ้ามาแซ่บแต่ผู้เดียวพวก แต่จริงๆว่าจะหยุดก็หยุดไม่ได้อร่อย Okay, I have to go outside. But very, very delicious. I cannot stop to eat. Bye bye guys. See you. สวัสดีจ้ะ ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะจ้า บ๊ายบายจ้ะ